สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับ ชัยเสริฐกิ่งเพชร ที่ช่อง YouTube ชัยเสริฐกิ่งเพชรโหราศาสตร์นะครับ คลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์ดวงชะตาของท่านที่เกิดลัคนาราศีเมถุนนะครับ ประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ เป็นการพยากรณ์ภาพรวมของดวงชะตาตลอดเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เป็นการพยากรณ์โดยรวม เป็นเพียงแนวโน้มเป็นทิศทางให้กับท่านเท่านั้นนะครับ ท่านใดที่เข้ามาฟังคลิปแล้ว ยังไม่ได้กดติดตามกดไลค์กดแชร์ก็รบกวนกดให้หน่อยนะจะขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ท่านใดที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพยดาทั้งหลายปกปักรักษาคุ้มครองท่านนะครับ เดือนนี้นะครับมีดาวหลายดวงย้ายนะครับ อยู่ห้าวันนะตั้งแต่วันที่สองกุมภาพันธ์ดาวประจำตัวท่านจะโคจรเข้าสู่กลุ่มดาวที่เรียกว่าราศีกุม แล้วก็ดาว พระอังคารนะครับก็จะโคจร ไปโยกหลังดวงชะตาท่านได้ตำแหน่งเกษตรนะครับอยู่หลังลัคนาท่านนะครับไปสามราศี วันที่สิบสามดาวพระอาทิตย์ก็จะย้ายเข้ามา อยู่ที่ราศีกุมนะครับซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะของท่านนะครับ วันที่ยี่สิบสอง ดาวพระราหู ซึ่งสถิตอยู่เรือนการเงินท่านมา หนึ่งจุดห้า ปีก็จะโคจรมาทับลัคนาท่าน นะครับในรอบ หนึ่งจุดห้า ปีนะครับก็เป็นดาวใหญ่ๆที่จะส่งผลต่อชีวิตท่านมากเลยนะครับในรอบ หนึ่งจุดห้า ปีที่ดาวราหูจะย้ายราศีหนึ่งราศีครั้งและจะมาทับดวงชะตาท่าน สิบแปด ปีในหนึ่ง รอบนะครับใช้เวลา สิบแปด ปีกว่าจะมาทับครั้งหนึ่งฉะนั้นจะต้องมีการเหตุการณ์ครั้งใหญ่ๆที่จะเกิดขึ้นกับท่านแน่นอนสำหรับท่านที่เกิดราศีมิถุนหรือลัคนาราศีเมถุน นะครับ ดาวพระศุกร์นะครับย้าย เข้าสู่ราศีมังกรนะครับ ในช่วงวันที่ยี่สิบหกด้วยนะครับ ทีนี้ จังหวะ แบ่งเป็นในคันลองชีวิตท่านดาวประจำตัวที่ย้ายเข้าไปสู่เรือนที่เรียกว่าสุภะต่อชะตาท่าน แล้วก็ดาวอังคารไปโยกหลังนะแล้วก็อังคารโยกหน้าดาวประจำตัวนะครับดาวพฤหัสเป็นสี่แก่ดาวประจำตัวฉะนั้นคันลองต่างๆในวิถีชีวิตท่านเดือนนี้ท่านจะมีความขยันขันแข็งมากขึ้นมีความเอาการเอางานมากขึ้นมีความเพียรพยายามมากขึ้นมีความมานะมากขึ้นมีความอดทนมากขึ้น ต่อสู้กับสถานการณ์ต่างๆได้ดีขึ้นนะครับดาวประจำตัวโคจรเป็นจุดสุภะ มีโอกาสเข้าใกล้ธรรมะมากขึ้น หรือมีโอกาสได้เสพองค์ความรู้ใหม่ๆมากขึ้น มีโอกาส มีจินตนาการมีความคิดสร้างสรรค์มากขึ้นหรือมีเป้าหมายในชีวิตมากขึ้นด้วยก็ได้นะครับในดวงชะตาท่าน ในดวงชะตาในเดือนนี้นะครับ ท่านจะได้รับการ ช่วยเหลือจากคนรอบข้างดีมาก บางท่านมีเพื่อน เพื่อนใกล้ชิดคนสนิทหรือ คนที่อยู่แวดแวดล้อม ท่านนะครับเขาจะเข้ามาเกื้อกูลช่วยเหลือในครรลองชีวิตท่านดีมากขอเพียงท่านเอ่ยปากขอความช่วยเหลือจากเขา ดาวพระศุกร์นะก็เล็งดวงชะตาท่านทั้งดาวเกตทั้งดาวเสาร์เล็งดวงชะตาท่านอยู่ราหูก็ไปทับดวงเขาบอกพระราหู โคจรเข้าเรือนไหนจะมักจะเปลี่ยนแปลงเรือนเรือนชะตานั้นๆนะครับฉะนั้นแล้วพระราหูโคจรเข้าสู่เรือน ที่เป็น เรือนที่ดาวประจำตัวท่านสถิตอยู่นะครับ พระราหูคือเทพเจ้าแห่งความมัวเมา เทพเจ้าแห่งความโลภโกรธหลงนะครับโคจรทับดวงชะตาท่านในรอบสิบแปดปี ท่านที่ อยู่ในวัยทำงานอยู่ในระบบราชการต้องระวังครรลองชีวิตเสียหายด้วยกิเลสตัณหาของตน เช่น มีคนชักชวนไปทำสิ่งผิดกฎหมายมีคนเอา เอาซองเอาอะไรมาให้ใต้โต๊ะนะครับเอาอะไรมาหยิบยื่นติดสินบนเจ้าพนักงานนี่ต้องระวังให้ดี นะครับช่วงแรกอาจจะดีแต่ช่วงหลังๆอาจจะ ก่อพิษร้ายกับ วิถีทางการงานของท่านได้นะครับราหูเข้ามาบดบังศีลธรรมเข้ามาบดบังสิ่งที่เป็นไปของท่านพยายาม เข้าหาสิ่งที่ดีเข้าหากัลยาณมิตรก็แล้วกันในเดือนกุมภาพันธ์นะครับ ว่ามีโอกาสเจอคนพาลเจอคนไม่ดีหรือเจอเพื่อนที่ไม่ไม่จริงใจจริงๆมาช่วยเหลือเราแต่ว่าหวังผลประโยชน์ตอบแทนในอนาคตจะเป็นลักษณะที่เพื่อนกินหาง่ายเพื่อนตายเนี่ยค่อนข้างหายากในดวงชะตาท่านในเดือนกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสอง แบ่งเป็นในด้านของการงานกิจกรรมทางการงานมีโอกาสหนึ่ง ท่านใดตกงานมีโอกาสได้งาน ในเดือนนี้นะครับเนื่องจากดาวประจำตัว มีดาวการงานเป็นสี่ต่อวิถีดวงของท่านอยู่ มีโอกาสได้งานมีโอกาสดีๆในกิจกรรมที่เป็นงานหรือ ทำงานที่เดิมมีปัญหามีโอกาส มีคนมากัลยาณมิตรมาช่วยเหลือเกื้อกูลมาผลักดัน หรือบางทีมีคนมาอิจฉาริษยาแล้วมียังมีผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาเกื้อกูลหนุนนำดวงหรือว่ามีคนมาคอยช่วยเหลือผลักดันอยู่ให้กำลังใจอยู่ ดวงชะตาในเดือน กุมภาพันธ์นะครับมีโอกาสที่จะข้องเกี่ยวกับกิจกรรมทางศาสนาไปไหว้สถานสถูปเจดีย์เก่าแก่ศักดิ์สิทธิ์หรือไปอยู่ในสถานที่ที่เขาทำกิจกรรมทางศาสนาหรือมีโอกาสเข้าใกล้พระสงฆ์ผู้มีญาณบางท่านได้รับสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือวัตถุมงคลเข้ามา บางท่านมีการ ร่วมบุญร่วมก่อร่วมสร้างอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับก็เป็นไปได้ บางท่านมีโอกาสเจอใครบางคนที่เคยมีสัญญาร่วมกันในอดีตชาติก็เป็นไปได้ มีโอกาสเกิดเรื่องราวความรักหรือเรื่องราวของเพศตรงข้ามแบบลับๆมาให้ เข้ามานะสำหรับคนมีคู่เนี่ยอยู่ดีๆมีเพศตรงข้ามผ่านเข้ามาแต่เราไม่บอกใคร หรือคนโสดยังไม่เปิดเผยความสัมพันธ์ก็มีในบางท่านนะครับแต่เดือนนี้เป็นผู้หญิงจะเนื้อหอมเป็นพิเศษเป็นที่ต้องตาต้องใจกับเพศตรงข้ามผู้ชายก็ยังจะเป็นที่ มีเสน่ห์นิยมจากเพศตรงข้ามอยู่นะครับเป็นช่วงมีโอกาสได้ไปยัง สถานที่ที่เป็นศิลปะเป็นดนตรีสุนทรี มีโอกาสได้ซื้อเครื่องแต่งกายใหม่ ไปซื้อเครื่องประดับใหม่ นะในเครื่องประดับอะไรก็ได้เป็น นาฬิกาแหวนหรือสร้อยคอเสื้อผ้าหน้าผมได้หมดนะครับมีโอกาสไปในตรงนั้นมีโอกาสเติมแต่ง เครื่องประดับให้กับร่างกายเพิ่มขึ้นเพิ่มเติม ในเดือนนี้ ดาวพระเสาร์ก็ยังโคจรเล็งดวงชะตาท่านอยู่พระราหูโคจรทับลัคนา คันลองชีวิตคู่ นะหรือนิติกรรมที่เป็นหุ้นส่วนเป็นคู่เป็นกลุ่มเป็นก้อนต้องระวังมีปัญหา นะครับเขาบอก หากพระอสุรินถึงลัคนาในบาปเคราะห์จรไปมาต้องทับกันทั้งจันทร์นั้นทับลัคนาทายตัดชีวาถึงอาสัน ในรอบสิบแปดปีนะครับตั้งแต่ราหูย้ายทับดวงท่านนับใหม่ หนึ่งจุดห้า ปีอยู่ในเล็งนี้ตั้งแต่วันที่ยี่สิบสองกุมภาพันธ์ไป หนึ่งจุดห้า ปีนะครับมีโอกาสเปลี่ยนแปลงชีวิตครั้งใหญ่มีโอกาสเปลี่ยนคู่ มีโอกาสเปลี่ยนหุ้นส่วนมีโอกาสเปลี่ยนคู่ค้ามีโอกาสเปลี่ยนงานเปลี่ยนจ็อบ เปลี่ยนที่อยู่เปลี่ยนบ้าน นะย้ายงาน จะเป็นลักษณะนั้นบางท่านเปลี่ยนสภาพสภาวะจิตใจจากอีกแบบไปสู่อีกแบบได้เลยในช่วงนี้ เช่นบางคนดีๆอยู่อาจจะ ไม่ดี หรือบางคนไม่ดีอาจจะดีขึ้นมาจะเป็นแบบนั้นเลยก็ได้ ฉะนั้นแล้วเนี่ยคันลองต่างๆในวิถีชีวิตเนี่ยต้องระวังในเรื่องของพวก การหลอกลวงคดีความ การดำเนินการอะไรเกี่ยวกับเอกสารทุกรูปแบบเมื่อราหูโคจรมาทับลัคนาท่านตั้งแต่วันที่ยี่สิบสองกุมภาพันธ์ไป หนึ่งจุดห้า ปี นี่ต้องระวังให้ดี ฉะนั้นแล้วท่านใดที่ในเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยตั้งแต่สิบสามไปเนี่ย มีโอกาสเดินทางไกล ไปต่างจังหวัดไปต่างถิ่นไปต่างประเทศนะท่านที่รอการเดินทางไกลไปต่างถิ่นต่างจังหวัด ก็เดินทางปลอดภัยแคล้วคลาดเนื่องจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองดวงชะตาอยู่ ในช่วงสามมีนาถึงถึงยี่สิบหกพฤษภาเนี่ยดวงจะจะเริ่มดีขึ้นนะถ้าท่านใดมีปัญหาอะไรในในชีวิตหรืออยากดำเนินกิจกรรมใดๆในชีวิตหรืออยากดำเนินอะไรต่างๆทางการงาน สามมีนาถึงยี่สิบห้าพฤษภาเป็นจังหวะที่ดีในชะตาในเรื่องของคันลองทางการงาน อยากจะเปลี่ยนชีวิตครั้งใหญ่อยากจะทำอะไรครั้งใหญ่ให้กับชีวิตให้บุกเบิกในช่วงนี้มีโอกาสสำเร็จนะครับ บางคนเนี่ยไม่มีคู่มีบางคนเข้ามาทดสอบ นะความหนักแน่นบางคนเนี่ยเบื่อในเรื่องราวของความรักมากนะแต่เสามะเร็ง หนึ่งจุดห้า ปีที่ผ่านมานะพอ ปีนี้พอ พฤหัสบดีเข้าไปเล็งชะตาวันที่สามมีนาถึงยี่สิบห้าพฤษภาแล้วก็สามสิบเอ็ดตุลาถึงสามสิบเอ็ดธันวามีโอกาสเจอคู่แท้ หรือมีโอกาสมีบางคนเข้ามาทดสอบหัวใจนับตั้งแต่ยี่สิบสองกุมภาพันธ์ไป หนึ่งจุดห้า ปีว่าท่านจะมีความหนักแน่นแน่นแฟ้นกับคู่ครองคนรักของท่านมากน้อยเพียงไหน เป็นช่วงพิสูจน์ความรักความหนักแน่นในหัวใจไม่ว่าจะเป็นกัลยาณมิตรที่เคยร่วมก่อร่วมสร้าง ถ้าเพื่อนดี เขาก็จะอยู่ต่อในวันที่ดวงชะตาเราไม่ดี ก็จะได้รู้ว่าใครเป็นมิตรแท้มิตรเทียมด้วยในชะตา นะครับในสิ่งที่เป็นไปตั้งแต่พระราหูทับชะตาต้องดูให้ดีต้องกรอบความคิดต้องใช้ตรรกะให้มันถูกว่า มิตรไหนดีมิตรไหนเทียมนะ เข้าหาแต่สังคมที่ดีก็แล้วกันมีโอกาสคิดผิดทำผิดลงทุนผิดมากตั้งแต่หนึ่งมกราคมจนถึงสองมีนา จังหวะที่สองก็คือยี่สิบหกพฤษภาถึง สามสิบตุลาเนี่ยสองจังหวะนี้คันลองต่างๆมีโอกาสผิดพลาดสูงในวิธีการตัดสินใจในเรื่องงานเรื่องความรักเรื่องเงินตรา เรื่องการลงทุนจะเป็นลักษณะนั้นต้องศึกษาองค์ความรู้อย่าคิดว่าตัวเองเก่งอย่าอวดเบ่งต่อครูบาอาจารย์ก็แล้วกันท่านจะเกิดสิ่งที่ดีนะครับในชะตา นะก็จริงๆแล้วก็ต้องรอสามมีนาถึงยี่สิบห้าพฤษภาถ้าทำอะไรมันมีโอกาสดีๆทางการงานความรักคู่ครอง คนใช้คู่ความสัมพันธ์แนบแน่นแน่นแฟ้นในช่วงนั้นสามมีนาถึงยี่สิบห้าพฤษภาแล้วก็ สามสิบเอ็ดตุลาถึงสามสิบเอ็ดธันวาคนไม่ใช่มีโอกาสสั่นคลอนให้มีปัญหามีอีกคนเข้ามาทดสอบ หัวใจนะครับจะเป็นลักษณะใครเข้ามาในช่วงนี้ดูให้ดีระวังเขามีคู่อยู่แล้วหรือเขาไม่ได้โสดจริงบางท่านอยากเปลี่ยนชีวิตย้ายงานย้ายที่อยู่ ย้ายไปอยู่ต่างประเทศย้ายไปอยู่ใต้สุดไปอยู่เหนือสุดข้ามบ้านถิ่นหนีออกไปนอกประเทศมีโอกาสดำเนินการได้สำเร็จนะครับ เกิด โชคลาภจากต่างถิ่นแดนไกลสำหรับในบางท่าน นะครับ เสร็จแล้วคันลองต่างๆในวิถีชีวิตของท่าน มีโอกาสเดินทางระยะสั้นๆมีเครือข่ายให้ได้ติดต่อมีกลุ่มสังคมให้ได้ติดต่อด้วยนะครับในเดือน กุมภาพันธ์นี้นะครับ มีโอกาสมีเพื่อนเก่าเพื่อนที่อยู่ต่างจังหวัดเพื่อนที่นานๆทีเจอกันเพื่อนวัยเรียนติดต่อเข้ามาติดต่อเข้ามามากขึ้นจะเป็นแบบนั้น ช่วงนี้ต้องระวังปากปากจะไวนะจะเกิดการขัดแย้งได้ง่ายนะครับเนื่องจากดาวประจำตัวไปอยู่ในเรือนของราหู มีโอกาสมีปากเสียงมีวิวาทะนะ พูดอาจจะไวกว่าความคิดก็ต้องมีสติให้ดีในการพูดการเจรจา บางท่านจะมีคนอ่อนกว่าเข้ามาผัวพันกับชีวิตมีเพศตรงข้ามที่อ่อนกว่าอายุน้อยกว่าเข้ามาแต่บางทีเข้ามาแล้วก็อาจจะผ่านไปหรือเข้ามาแล้วสานสัมพันธ์ต่อก็ได้ในช่วงสามมีนาถึงยี่สิบห้าพฤษภา นะครับก็จะแนบแน่นในช่วงนั้นถ้าไม่ใช่ก็ต้องพัดพากออกไปในปีนี้ วันนี้กับผม ชัยเสริฐกิ่งเพชร ก็มีเพียงเท่านี้ อ่าลืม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 เพราะว่าผมไม่ได้เตรียมสคริปต์ ผมขออภัยนะครับ ผมลืมลืมพยากรณ์ในด้านของการเงิน ตอนนี้ตั้งแต่ต้นเดือนจนถึงปลายเดือนเนี่ยวิถีทางการเงินจะดีขึ้น ท่านใดมีปัญหาการเงินจะมีเงินผ่านมือเข้ามา มีโอกาสได้เงิน นะหรือมีชีวิตจะมีโอกาสดีๆทางการเงินเข้ามาสำหรับท่านที่มีปัญหาการเงินอยู่ในเดือนกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสองนี้ วันนี้กับผมชัยเสริฐกิ่งเพชรสวัสดีครับ